ชอบมากเลยเวลาสำรวจแล้วไม่เสียค่าใช้จ่ายนี่ชอบมากค่ะ ก็คือเราสามารถตัดสินใจได้ว่ามาสำรวจก่อนไม่ได้บังคับว่าจะต้องทำอยู่ที่การตัดสินใจของเรา ลักษณะบ้านมีเฟอร์นิเจอร์ไม้เยอะบันไดก็เป็นบันไดไม้แล้วก็สร้างมานานแล้วเหมือนกันค่ะ สร้างมาประมาณ 20 กว่าปีแล้วค่ะ พบปัญหาที่บริเวณบันไดสีไม้เนี่ยมันเปลี่ยน แล้วก็เห็นมีทางเดินของปลวกซึ่งจะเป็นลักษณะเป็นเหมือนทางเดินเป็นดิน แล้วก็รู้สึกเหมือนไม้มันจะแบบยวบๆกลวงๆอะค่ะมีญาติแนะนำมาแล้วก็ลองไป search ข้อมูล พอได้ข้อมูลมาก็เรียกทางบริษัทเนี่ยมาสำรวจ ซึ่งการสำรวจเนี่ยก็ไม่มีค่าใช้จ่าย รู้สึกว่าดีมากเลยค่ะ การบริการดี แล้วก็รู้สึกมีความเชี่ยวชาญ พนักงานเนี่ยรู้สึกว่าจะ train มาอย่างดีมาก มีความรู้เวลาถามเนี่ยน้องๆเขาก็สามารถตอบได้ดีทีเดียว
สำหรับบ้านหลังนี้พบปัญหาปลวกกินที่บันไดกินเนื้อไม้ด้านในไปหมดแล้ว ซึ่งเราจะต้องทำการจัดการปลวกที่รังหลักของเขาที่อยู่ที่ดิน ซึ่งเราจะทำการเจาะพื้นอัดเคมีโฟมลงไปด้วยระบบ King Foam ของเรา แล้วส่วนบันไดด้านบนเราก็จะทำการแก้ไขเฉพาะจุด โดยที่เราจะทำการฉีดเคมีเข้าไปด้านในสำหรับบ้านนี้นะครับได้มีการเลี้ยงน้องหมา ตรงนี้ผมอยากจะบอกเลยว่าไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าเคมีของเราเนี่ยได้รับมาตรฐานจะปลอดภัยทั้งผู้อยู่อาศัยและก็น้องหมาตัวนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ
พี่เลือกแบบโฟมกำจัดปลวกไม่เห็นมีที่อื่นใช้กันนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะครอบคลุมใต้พื้นบ้านได้ดี เพราะว่ามันสามารถกระจายตัวครอบคลุมพื้นที่ได้เต็มพื้นที่อะค่ะ ทางบริษัทเขาแจ้งว่าสารเคมีเนี่ยไม่มีอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงพี่ก็เลยรู้สึกสบายใจ เป็นที่พอใจมาก พอทำปุ๊บเนี่ยปลวกก็ไม่มาอีกรู้สึกสบายใจอะค่ะ และบริการก็ดีก็รู้สึกประทับใจบริการหลังการขายพนักงานเนี่ยโทรเข้ามาทุก 4 เดือน สอบถามแล้วก็มีการนัดหมายถ้ามีปัญหาในเรื่องปลวก บริษัทก็จะมีการเข้ามาดำเนินการให้